สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Avanza หนึ่งจุด ห้า จี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ รถสีขาวนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ เซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ เบาะสามแถวค่ะ แอร์ตอนหลังนะคะ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยค่ะ ขอฐานเงินเดือนได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆนะคะ แอร์ตอนหลังนะคะ แนะนำมารถคันนี้เลยค่ะ เบาะหลังพับได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เบาะกลางก็พับได้ แล้วก็เลื่อนเก็บได้เลยค่ะ เอาไว้ขนของนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ด้านหลังกว้างค่ะ เอกสารนะคะในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ อาชีพค้าขายขอให้มีหน้าร้านตรวจสอบได้นะคะ มีใบทะเบียนการค้าหรือสัญญาเช่านะคะ ใบเสร็จซื้อของนะคะ ก็ซื้อได้แล้วค่ะ ยิ่งมีเครดิตผ่อนของ หนึ่ง ปีขึ้นไปยิ่งดีเลยนะคะ Toyota Avanza นะคะ หนึ่งจุด ห้า จี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ